เละอีกแล้ว
ต้องไปออฟโรดวะ
เอ้า
ไม่ไหนแล้วพี่ควรมาคอยดีวะ
<laughs> ดีโพด
ดี ดีคนยุ่นอ้อมไงอีก
<laughs> ดีก็อยู่หอมใหญ่ดิ รถติดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ เมื่อเร็ว
แม่นเลยกลับเลยมันย้อนทางบ้านข่อย เอา อยู่เอา
เอาไปเลยมา เดี๋ยวมาสู้เนี่ย ไอ้นัท
เมื่อกี้คนเหรอ
ไอ้นัท จันบิวไอ้เบียร์
ไปได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ชุ่มชื่นนะผม
กัมโบ้มาดึงแล้ว
ติดอีกแล้วครับผม เอารถมาเองนะพี่น้องครับผมวันนี้ครับผมจะเตลิดกลับบ้านเลยนะครับผมเพราะว่าวันนี้จะเลยกลับบ้านเลยเพราะอยู่โซนทางศรีสะเกษก็จะลุกออกไป สุรินทร์บุรีรัมย์เลยนะครับผม พี่น้องเอ้ย มันเป็นตาบ่ล่ะ มีคนมาเบิ่งบ่ล่ะจื้นคักแท้ รถก็ติด คุณนะ รถทีมงานอุบลสายันซาว เรียบร้อยดีพี่น้องครับ เก็บไปให้ดูเลยผมคลิปนี้นะครับผม คลิปรถติด <laughs> ไปที่กลับไปประมาณ 80% แล้วพี่น้องไฟติดหมดแล้วเราจะยกคานหน้าขึ้นแล้วก็เกาะป้าย ทีมจอกำลังติดตั้งเพราะว่าฝนกำลังหยุดนะผมทีมงานทำมาหอด5 โมงแล้วผม ฝนกำลังหยุดพี่น้องครับ เบิ่งเพิ่นสิเอาจังไดพี่น้องรอติดตาม เพิ่นสิเอาจั่งใดต่อแต่ว่า รถไถดันคันหนึ่ง แล้วก็รถหกล้อ2คันที่แล่นออกไปเมื่อกี้ ลาก2คันบ่ขึ้นบ่ติ่งเลยนะครับ เวทีใหญ่อลังการ แต่ที่ทีมงานจะอยู่ตรงไหน จื่นแห้งพี่น้องเอ้ยมึง คลิปนี้เด็ดมาก <laughs> รถติด <laughs> อยู่วัด พี่น้อง อำเภอวาริน เป็นวัดป่าบ้าง เดี๋ยวรอเบิ่งพี่น้อง โอ้จื่นแห้งอีหลีเด้อ อยู่ในวัดเลยนะครับผมพี่น้องครับนะเป็นวัดป่าเป็นป่าเป็นอย่างอยู่นี่ เอารอติดตามว่าตอนนี้เขาไปตามรถใหญ่อยู่พี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งรถใหญ่ว่าจะขึ้นบ่ เดี๋ยวรอดูนะครับ เอารถใหญ่มาแล้วพี่น้องมาเนี่ย เบิ่งจะขึ้นบ่ คันน้อยดัน คันใหญ่ดึงพี่น้องรอเบิ่งแล้วกันนะครับ รอดูแล้วกันนะครับผมมันจะขึ้นบ่แต่ว่าคันนี้คันใหญ่น่าจะ เอาแล้วครับผม บ่กล้าเข้าใกล้พี่น้อง <laughs> ย่าน คันนี้ดันคันน้อยดันนะครับผมเครื่องเสียงกะไปต่อแล้วนะครับผมทำต่อแล้วนะครับผม น่าจะเล่นได้อยู่แล้วครับผมบ่มาอีกเด้อ เอา ไปแล้วพี่น้อง <laughs> บาทเดียวเลยคันใหญ่อะ บาทเดียวเลยคันใหญ่ โอเคขึ้นได้แล้วสบายใจแล้วพี่น้องครับผมแต่ว่าจะเป็นหลุมแต่ว่าเพิ่นก็จะแต่งอยู่หรือมั้ง ดันแต่งหลุมจักหน่อยเพราะว่าอยู่มุมนั้นจะเป็นหม่องเส้นหน้าฮ้านพอดี ก็สิเละสิจื้นไปเนาะ <coughs> โอเคแล้ว เป็นรถไถแล้วกันนะผม สงสัยจะเป็นทีมงาน คนจัดละมั้งครับผมหามารถไถเนาะ คันหน่อยนั้นเราก็ขึ้น <laughs> บ่เป็นพุ่นน่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็รอเสาอันนี้ขึ้นพี่น้อง ป้ายด้านหน้านะครับผม โอเค ครับผม บรรยากาศนี่แหละพี่น้อง รถติดลม เกิดขึ้นดุแล้วพี่น้องสำหรับไอ้รถ ติดลมเพราะหน้าฝนลำบากแน่พี่น้องครับผม แบบเละครับเด้พี่น้องมึง อันนี้คือหน้าเวทีเลยนะครับผม หน้าเวทีเลยนะครับผมตรงนี้ เรียบร้อยนะครับผมขึ้นแล้ว รถขนตู้ลำโพงเขานี่แหละพี่น้องทีมงานอุบลสายันซาว คุณบอย อ๋อ มองกันก็แสดงว่าติดโดนเติมแล้วนี่ ไปก็จะแจ้งว่าพี่น้อง มั่วพี่น้อง <laughs> คือหมองฟังนี่พอดีเลยฟังหมองเต้นพอดีเลย เอาพี่น้อง เอาไปกับแต่งให้ดอกวะ ให้น้องแต่งผมไป <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ แต่งพื้นที่ให้คนเต้นโดย <laughs> เต็มที่เลยพี่น้องไปแล้ว ติดอีกว่าเนาะบัดนี้เนาะ ครับผม โอ้ย ตกคักตกแน่เนาะพี่น้องเอ้ยบางทีรถมาแบบตกมาตั้งแต่ อำนาจเจริญเลยยาวหอดทีเลยหอดวารินเลย ทีมงานผู้จัดมากครับ เดี๋ยวหลุมนี้มัน เรือหลุมนี้ ตอนนี้เวลาก็ 6:30แล้วนะครับผมแล้วจะแต่งหน้าแต่งตาแล้วบัดนี้ นะครับผม โอเค เพิ่นปิดแล้วเด้อบัดนะออกมาเอาบัดนะ โอเคครับแป๊บนึงเด้อเพิ่นให้ออกก่อนครับให้ออกก่อนเด้อ ออกก่อนเด้อ โอ้ย
พี่แอนนะ พี่มองหน้าพี่มองหัน
เป็นไงนะวินเนอร์
สวัสดีครับ
เป็นไงคืนนี้
โอ้ยเป็นบุญบั้งไฟพี่น้องนะครับผม
<laughs> บุญน้องไปอีกแล้ว
สนุกม่วนคือเก่าม่วนคือเก่าครับ
บอให้ขอยังเดี๋ยวให้มันเล่นได้มันมาหอดงานแล้วอย่าไปเสียเวลาก็ยังอ้อมน้อยเนาะ
แม่นมาถึงงานแล้ว ถูกต้องขอให้ฝนไม่ตกแต่ดูฟ้าแล้วมันไม่ค่อยมีเมฆนะพี่เพราะมันตกไปแล้ว
เหมือนอ้อมน้อยเราไปมันก็ อย่าดูก่อน <laughs> แต่ภาวนาให้ได้เล่นนั่นแหละเพราะว่าเราก็จะได้มีเงินมีทองกัน
<chuckles> ใช่ครับ แม่นเพราะว่าเราก็ขาดงานหลายงานแล้ว
มันเป็นงานโค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายเราได้หนีอีกงานเดียวเองอุ้ยได้อะไรมาครับผม
ใช่
อ๋ออันเพื่อนฝากซื้อเรามาไหว
เก่า
โอ้ยไหวบ่
จ้า แม่เรา
ไหวจะไหวแบบเมื่อคืนเด้อ <laughs> เมื่อคืนเนี่ยอู้ถ้าเนื้ออยู่นี่ ถ้าเนื้ออยู่นะเมื่อคืนนี่จัดเลย
โดนเลย ตัดเลย
หนักจริงๆเมื่อคืนนี่ กำลัง เตรียมของเตรียมอะไรนะพี่น้องครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนครับผมคลิปนี้ผมยังไรครับผมท้ายเบิ้ง <laughs> รถติดลมมาซื้อหาก๊อปติดลมมาครับ ติด หมุนมาเลยมาล่างตีนเอาเพราะอายกับหมุนมากันล่างตีนเอาเออมาสั้นได้ก็ดี ปิดสังกะสีแล้วนะครับผมบัดนี้ นี่น้องเอ็มตัวเล็กผมไม่เล็กนะครับน้องเอ็มไม่เล็ก
อุ้ย
<laughs> อีแพรรี่ เมื่อคืนทำไมไม่ไปหาบุกกับเขาอ่ะ
อุ้ยเขานอนก่อนเขาได้ยินเสียงบึ้มบั้มอยู่
<laughs> สวัสดีครับพี่น้อง เอ้าขอตัวไปแจ้งหนาแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมในการติดตามทินกร ชาแนลพร้อมด้วยทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านนะครับผมเจอกัน อุ้ยนางเอกมาแล้วครับผม
นางเอกยังคะสาวแกงกันนี่ค่ะ
นางเอกผู้สู
บักนักนึงค่ะ
งที่สุด ผู้สูงที่สุดในวง <laughs> สวยที่สุดในวงบ่พิษ
พอ ใช่
เอาส่งท้ายคลิปนี้ครับผมขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ